ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้บุญชูกะสิพามาเอางัวงามราคาน่าเลี้ยงนะครับ พี่น้องครับ ของดีจากอำเภอเมืองสารคามนะครับ พี่น้อง กะมื้อนี้เป็นคอกของคุณต้าฟาร์มนะครับเด้อ เพิ่นมีงัวแม่ลูกหัวโล้นมาฝากพี่ฝากน้อง แล้วกะงัวท้องอยู่ทางนี้แหละครับ พี่น้องครับ สองตัวก็เป็นหัวโล้นสุดโตนะครับ พี่น้องครับ กะสิเปิดราคาเบาๆให้เลยแหละ ว่าซั่นนะครับ พี่น้อง พิกัดของคุณต้าฟาร์มนะครับ ก็อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อพี่น้องครับ อาจจะได้งัวดีๆ เปิดราคาเบาๆให้นะครับ แล้วก็ที่เด็ดนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้รถไปใส่เป็นรถกระบะนิสสันฟรอนเทียร์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวบุญชูสิพาไปเบิ่งอีกท้ายคลิปนะครับเนาะ อยากได้งัว อยากได้รถ อยากได้ที่ อยู่นี่มีให้นะครับ อยากได้ไหนติดต่อมาเนาะ ก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับทางคุณตาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพี่บุญชูครับ มื้อนี้มีที่เด็ดนะครับ แม่ลูก แม่ท้อง แม่ท้องสาวสองแม่
ครับ
บ่เสียเวลาไปเบิ่งแม่ลูกเลยครับ
เบอร์โทรมาก่อนครับ
เบอร์โทรครับ คุณตาฟาร์ม อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ มีรถมีหยังพร้อม มีที่นะครับ ไปขาย แล้วก็งัว ติดต่อได้ 085 008 7566 อีกเบอร์หนึ่ง 095 180 9560 ครับ ต้าสารคามครับ
เอาเลย เอาแม่ลูกก่อนเนาะ
แม่ลูกครับนี่เด็ด เด็ด สูง 150 แม่
แม่สูง 150
แม่ผสมแล้ว
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
ลูกพ่อใดครับ
ลูก KF31 ว่าซั่นครับ แต่ว่าบ่มีใบครับ
อันนี้เป็นไอ้แม่ผสมแล้วเด้อพี่น้องครับสูง
แม่ผสม
150
แม่นครับ
แม่ทับพ่อใดให้ครับ
แม่ทับ KF31 คือกันครับ
KF31 ลูกที่ใดครับนี่
ลูกสองในท้องแล้ว
ลูกที่สองในท้องนะครับ งัวบ่มีตำหนิดอกครับผม
ครับ
ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ คู่นี้ใหญ่ๆนี่คุณตาเปิดเท่าไหร่ครับ
39,000 ครับผม
คู่นี้เปิดไว้ 39,000 นะครับพี่น้องครับ นี่แหละแม่ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง เปิดแบ่งปันให้พี่ให้น้องต่อได้ อันนี้ส่งฟรีทั่วอีสานบ่ครับ
ตัวส่งฟรี 100 กิโลครับ
ส่งฟรี 100 โลเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่บดนะครับเนาะ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องครับ อยากได้ก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับเนาะ เดี๋ยวหมู่หัวโล้นจังเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เบิ่งชัดๆก่อน นี่ลูกตัวแม่นะครับ แดดค่อยไปใส่ละคือบ่เห็น เดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง ดูชัดๆก่อน เดี๋ยวรอให้แดดมาสิเบิ่งสีจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ 39,000 ต่อเอา งัวบ่มีตำหนิดอกครับ งัวไม่มีตำหนิ
โอ้ งามลูกมัน
นะครับ นี่ลูกงามอยู่เด้อพี่น้องครับ
ลูกตัวแม่
อันนี้คืองัวปล่อยไอ้กินหญ้าเล็มหญ้าอยู่นี่เลยเด้อครับพี่น้องครับ บ่ได้ผูกบ่ได้หยัง มัน ครับ หูหนึ่งดอก นี่สีมาแล้ว มา 39,000 เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งแผ่นหลังให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ นี่เบิ่งเอา นี่ กินเก่งพร้อมนี่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเล็บจั่งเบิ่งนะครับ นี่หูหนึ่งดอก เดี๋ยวให้ดูเล็บใกล้ๆ นะครับ อ่ะ ตัวแรก เบอร์ที่ 2 เอาตัวไหนครับ
ตัวท้อง 4 เดือนนะครับ
ตัวไหน
ตัวแดงครับ
ตัวนี้ท้อง 4 เดือน เป็นงัวหัวโล้น ท้องสาวว่าซั่นแหละเนาะ
ครับ
ตัวนี้แม่มันสูงเท่าไหร่ครับ
145 อยู่แล้วครับ
145 อันนี้ท้อง 4 เดือนกับพ่อใดครับ
กับพ่อทับพ่ออันพันธุ์นอกแหละ แต่ว่าเป็นทับโต
ทับโตเป็นพ่อพันธุ์ในเดือนร้อย
แม่นครับ
พ่อพันธุ์นอกว่าซั่นแหละพี่น้อง งัวท้องแรก 4 เดือนกับพ่อนอก ตัวนี้นี่ว่าเท่าไหร่ครับ
19,500 ครับ
ตัวนี้ 19,500 หนึ่งไหมพี่น้องครับนี่
ตัวใหญ่เด้อครับนี่
ตัวใหญ่เด้อครับ ตัวจริง เดี๋ยวได้ให้มันออกมาจาก เออ นี่ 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 นี่
ท่ายางงาม นี่ ยาวครับ
เบิ่งท่า ตัวนี้ ท่าเดินท่ายางนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกวนกันลูก
สัมมนาคุณให้ลูกค้า
19,500
ครับ
19,500 เออ นี่ นี่ อ่ะ นี่ อย่าฟ้าวกวนเขาหน่อยๆ อ่ะ นี่ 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 เบิ่งหน้ากัน ตัวนี้บดจัดเด้อครับพี่น้อง บดจัดเลยนะครับเนาะ เออ นี่มาเลือกเอานะครับ
19,500
19,500 เป็นงัวบดนะครับ เออ นี่เบิ่งคู่กัน เบิ่งจุ่มนี่ไปนำครับ
นี่มันจะเป็นคู่กันครับตัวนี้
นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ
ตัวนี้ก็ พี่น้อง 19,500 ถ้าเอาเป็นคู่ลดได้ครับนี่
นี่ ตัวนี้
ก็ท้อง สมแล้วท้อง 2 เดือนนั่น
ตัวนี้ท้อง 2 เดือนนะครับ ตัวสีไอ้นวลๆ นี่นะครับพี่น้อง
19,500 คือกัน
19,500 คือกัน ตัวนี้ท้องกับพ่อใด ทับกับพ่อใด
ทับโตคือกันครับ
ทับโตคือกันนะครับพี่น้อง นี่
ฝูง
ตัวละ 19,500 เด้อครับพี่น้องครับเลือกเอานะครับเนาะ
ครับ
งัวฟาร์มเดียวกันบ่ครับนี่
พันธุ์เดียวกัน บราห์มันหัวโล้นละ
เออ นี่นะครับ
เอาเป็นคู่เลยนั่นนะ ลดได้
เอาเป็นคู่ลดได้นะครับเนาะ
ครับ
เอา
ตัวละ 19,500
ตัวละ 19,500 เด้อครับพี่น้องครับ เอา นี่
พ่อเลี้ยงครับ ครับ
ท้อง 4 เดือนนะครับ
หาใส่บ่ได้ดอกราคา 19,500
นี่ยกคู่ยกฝูงไปลดนี่
เนาะ
ถ้ายกฝูงนี่หมดนี่ดิ ลดให้หลายบ่
ลดได้หลายครับ
ถ้าแม่ลูกกับงัวท้อง
ตัวนี้เอา 75,000 พร้อมส่ง
75,000 สี่ตัวนี่นะครับ เป็นงัวท้องนี่พี่น้อง
ห้าในท้อง หกในท้อง
เออ นี่ เอา
75,000 ไป
ถ้ายกฝูงนี่ 75,000 ได้พี่น้องเด้อ ได้งัวหัวโล้นนะครับเนาะ นี่
พร้อมส่ง
ได้สี่ห้าตัวนะครับ ใส่กับสิประมาณ 145 คือกันล่ะ ตัวนี้ก็ได้
ได้หัวโล้นหมด
หัวโล้น ตัวนี้ก็งัวสาวเนาะ
งัวสาวครับ
เออ นี่
ท้องแรกเบิด
ท้องแรกเบิดทุกตัวนะครับพี่น้อง เอาเลือก
งัวฟันน้ำนม ฟันคู่ ฟันคู่ขึ้น ฟันคู่นี่แหละ
แข้วคู่นะครับพี่น้อง
แข้วคู่นี่แหละ
นี่เบิ่งหน้าใส่กันเอา อ่ะ ตำหนิบ่มีดอก เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้เอานะครับพี่น้อง
สูง 145 แม่สาวทั้งแม่น่ะ
แม่สาวสองแม่น่ะสูง 145 เด้อครับ
ตัวแม่ลูกนี่จัง 150 อยู่ดอก
แม่ลูกนี่ใส่ 150 บางอ่าง กินเก่งๆ พี่น้องแม่นี่
กินเก่ง
กินเก่งนะครับ
กินหญ้าเก่ง
อ้าว บ่มีตำหนิดอกครับพี่น้อง สงสัยอีหยังตรงใดให้ถามอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ ถามเอานะครับ
ถ่ายเนาะ คักๆ โลด ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เออ บ่ได้ซุ่มบ่ได้มาเบิ่งก็ได้เบิ่งงัวเต็มๆ โลด บุญชู
หุ่นนี่พี่น้องบ่ตื่นบ่หยังเลยล่ะนี่
เออ
นี่ ฮู้ กินอย่างเดียว
พอได้ซื้อไปถิ่มปล่อยไปไฮ่ไปนาเลยครับ
ราคา นมก็บ่ติงดอกพี่น้อง อ่ะ นี่คู่นี้งาม
ๆ แม่สาวสองสาวเดี๋ยวเป็นตาเอาครับ
เนาะ แม่สาวตัวละ 19,000 ไงพี่น้อง
ตีราคาเนื้อมันก็ได้แล้วนั่น
เนาะ
เกินแล้วนั่น
งัวท้องหนึ่งเด้
เนื้อคือ 260 พุ้นเนาะ 280 พุ้นเนาะ
ครับ
บ้านเฮาแหม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรถคันหนึ่งนะครับ ผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง มาดูรถนะครับ เป็นนิสสันฟรอนเทียร์นะครับ เอาสดๆ นี่แหละ เรากำลังถอยออกมานะครับพี่น้อง สตาร์ททีเดียวติดเลยเมื่อกี้ นี่นะครับ แล้วหูบอกข่อยถ่ายซ้ำไปบุญ เอาแบบนี้แหละ เอาสดๆ นี่แหละ เป็นแคปนะครับพี่น้อง สีน้ำเงินนะครับเนาะ สีน้ำเงิน นี่ เบื้องด้านหน้า ทะเบียนนี่กระบี่นะครับ 2210 มาข่อยถ่ายแล้วเด้นี่ อ่ะ โอ้ แล้วเปิด
ถ่ายไป
ผมถ่ายแล้วเด้นี่
เออ นี่แหละ
เออ นั่นแหละ
นี่ครับ มาเบิ่งครับ นี่ นิสสันฟรอนเทียร์ ปี 47
ปี 47 นะครับ
เดี๋ยวดูเครื่อง
เอาเบิ่งเครื่องก่อนพี่น้อง
ภาษี 68
ภาษีปีพุ้นละ ปลายปี 68 ครับ เดือนพฤศจิกานะครับ
เครื่องดีมากครับ
โอ้ สภาพเครื่องพี่น้อง เอาเบิ่งเอานะครับ นี่
มาดูเครื่อง วิธีดูเครื่องนี่ครับ ดึงตัววัดน้ำมันนี่ บ่ไอ บ่ควัน
เออ
น้ำมันเครื่องบ่ไอ เราบ่ควันขึ้นมา
ครับ
เครื่องดี
นี่
แล้วเบิ่งน้ำบ่ได้ น้ำบ่ดัน
น้ำไม่ดันนะครับ
น้ำไหลปกติ
ครับ แบตก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเนาะ
แบตก็ใหม่ครับ
แบตใหม่
เครื่องดีครับ
สภาพเครื่องก็ถือว่าดีพี่น้อง
รถบ่เคยถูกชนหนักมา
อันนี้ไม่เคยถูกชนหนักมานะครับ
รถไม่เคยถูกชน เล่มพร้อมโอน
เล่มพร้อมโอน
เบิ่งสภาพเครื่อง เดี๋ยวเปิดเบิ่งข้างใน
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในพี่น้อง เออ นี่ ทะเบียนกระบี่นะครับ เดี๋ยวย่างว่าเบิ่งข้างหลังให้เนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดข้างในให้นะครับ นี่ อ่ะ สภาพข้างใน
เบิ่งในครับ
นี่
เดี๋ยว
อ่ะ มาตบเบาะเอา ฝุ่นนิดหน่อยนะครับ นี่แหละหน้าปัดหน้าเรือนไมล์ จักโลแล้วนี่
ดูข้างใน
ประมาณ 200,000 โล
200,000 ครับ 200,000
200,000 อ่ะ
นะครับ
นี่ เดี๋ยวราคายังฟังเลยพี่น้อง โอ้ แอร์เย็นตัวนี้ไหม
แอร์เย็น
แอร์เย็นเลยพี่น้อง เย็นฉ่ำเลยล่ะ
แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์
พวงมาลัยพาวเวอร์พร้อม
ครับ แล้วก็ภาษีก็เต็ม เบรกเกียร์ดีหมด
ครับ
ระบบใช้การได้หมด กระจกไฟฟ้า
นี่เด้อ ประตูนี่เป็นกระจกไฟฟ้าเด้อพี่น้อง
กระจกใช้ได้หมด ขึ้นลงปกติ
กระจกใช้ได้หมดนะครับ
แม็กไลเนอร์
เท่าไหร่ครับนั่นนี่
ช่วงล่างดี
ครับ
ช่วงล่างคัสซีสวย บ่บุ บ่
เดี๋ยวใส่เบิ่ง
บ่ผุครับ
อันนี้นะครับพี่น้อง เออ
คัสซีงาม แข็ง นิสสันบ่ต้องห่วง
นิสสันผู้ใดหาอยู่นะครับ
เปิดไว้ 77,000
77,000 นะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้
มีเล่มให้นะครับพี่น้อง ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ 77,000 นะครับ เอาลองดับเครื่องกันนั่นเหรอ สตาร์ทใหม่ เพิ่นสิบ่เชื่อว่าสตาร์ททีเดียวติด เดี๋ยวให้เราดับเครื่องก่อน นี่ดับเครื่องแล้ว
นี่ครับ เครื่องดับ
เอาใจเพิ่นสตาร์ทวันนี้พี่น้อง นั่น สตาร์ททีเดียวติดเลยเด้อพี่น้องครับ
ครั้งเดียวติด บ่จุกจิกครับ ช่วงล่างดี คัสซีสวย
จะให้เบิ่งนะครับ เอา 77,000 ต่อได้นะครับ
ทะเบียนสวย
อ่ะ ผู้ใดหาอยู่
ครับ
สำหรับผู้ใดสายโมดิฟายเอาไปแต่งซิ่งอาจจะว่างาม
โปร่งเดิมๆ เดิมๆ
เออ
กระโปรงเดิม
ครับ กระโปรงเดิม เดิมๆ เหมือนเล่นบ่มัน
แม่น
อ่ะ นี่แหละครับ สำหรับผู้ใดอยากจะได้รถไปใส่เด้อครับ ทั้งไอ้คุณตาฟาร์มนี่เพิ่นมีรถมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง เที่ยวก่อนมาหลายๆ คันนี่ไปหมดแล้วแหม อันนี้กระบะ อันนี้เบิ่งเอา โอเคอยู่พี่น้อง
ฟังเสียงเครื่องนะครับนี่ครับ
77,000
เครื่องดีนะครับ
ครับผม ดูนี่รถเหลือคันเดียวนี่บ่
นะครับ เครื่องดีมาก
เออ แล้วก็ถ่ายคลิปของเราไป
น้ำไม่ดัน
มันสิมาอีกบ่ครับรถอ่ะ
ฮะ
รถสิมีอีกบ่
มีมาเรื่อย
มีมาเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับ อยากได้ก็โทรเอานะครับ ขายทั้งรถทั้งงัวครับพี่น้องครับช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ